สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ตอนนี้เราติดตามคดีกรณีกำนันนก กำนันนครปฐมสั่งนายหน่องยิงสารวัตรตายคาที่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เมื่อคืนนี้ผมได้ติดตามใกล้ชิดนะครับ พบว่าตำรวจได้ทำการไปงมเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด ได้ทั้งหมดทั้งสองจุดนะครับทั้งบริเวณที่เกิดเหตุคือบ้านกำนันนก และก็อีกจุดหนึ่งที่นะครับที่บ้านกำนันนกกับที่ทำการสำนักงานของกำนันนกนะครับ หลังจากที่เราได้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็จะนำมาทำการกู้ภาพกู้ไฟล์ในกล้องวงจรปิด เราจะได้เห็นนะครับว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดใครบ้างนะมีตำรวจกี่คนบ้างที่รู้เห็นเป็นใจในการสั่งฆ่าสั่งยิงสารวัตรนะครับ และก็ตำรวจแต่ละคนนั้นมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างในการกระทำความผิด เช่นรู้เห็นเป็นใจส่งมอบปืนนะแล้วก็หลังจากนั้นทำลายหลักฐานนะครับ จับกุมตัวผู้กระทำความผิดแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมีการนำอาวุธปืนนะไปฝังไปทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานช่วยกำนันแล้วก็ช่วยนายหน่องนะซึ่งก็จะมีความผิดฐานทำลายหลักฐานเพื่อช่วยบุคคลอื่นให้พ้นผิดนะก็มีโทษจำคุก แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือช่วยพาหลบหนีช่วยซ่อนเร้น อันนั้นก็จะมีความผิดอีกส่วนหนึ่ง และถ้าเป็นเจ้าพนักงานเป็นตำรวจทุกคนนะครับ มีหน้าที่จับกุมคนร้าย ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดต่อหน้าเรานะครับ เราก็ต้องจับกุมทันทีไม่ควรกลัวตายนะครับ ไม่ควรกลัวตายหัวหด ดังนั้นตำรวจทั้งทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องจับกุมผู้กระทำความผิดทั้งมือปืนและคนสั่งฆ่า แต่กลับไม่จับกุมทั้งๆที่เป็นความผิดซึ่งหน้า พวกนี้ก็จะถูกจับกุมนะก็มาตรา 157 นะครับนะแล้วก็นอกจากนั้นตำรวจทุกคนก็มีหน้าที่นะครับ ที่จะต้องรักษาที่เกิดเหตุ แต่ก็ไม่รักษาที่เกิดเหตุ อันนี้ก็ 157 ครับจำคุก 10 ปีนะครับนอกจากนี้เมื่อมีการยิงสารวัตรตายรองผู้กำกับได้รับบาดเจ็บ แต่กลับไม่แจ้งเหตุทันที ปล่อยไว้ตั้งประมาณ 40 วันนาทีตามรายงานข่าวนะจนมีการทำลายหลักฐานจนหมดสิ้น ดังนั้นตำรวจทุกคนเนี่ยเหล่านี้นะครับ โอกาสที่จะถูกให้ออกจากราชการนั้นสูงนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าบิ๊กโจ๊กจะจัดการกับตำรวจโจรได้อย่างไรนะครับ หวังว่าจะเอาคนผิดมาลงโทษได้นะครับ สวัสดีครับ